ต่อกันที่ปฏิบัติการค้นหาและปลดวัตถุอันตรายเรือหลวงสุโขทัยวันที่ เจ็ด แล้วนะครับท่านผู้ชมฮะล่าสุดคือมีรายงานบอกว่าไปถอดแท่นยิงตอร์ปิโดด้านซ้ายขึ้นมาได้สามท่อนะครับโดยสำนักงานโฆษกกองทัพเรือเปิดเผยครับวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ก็คือเมื่อวานเนี่ยนะฮะซึ่งเป็นการปฏิบัติการค้นหาปลดวัตถุอันตรายเรือหลวงสุโขทัยในวันที่ เจ็ด โดยชุดปฏิบัติการร่วมของกองทัพเรือไทยและสหรัฐนะฮะบนเรือโอเชียนแวเลอร์ที่จอดเรืออยู่บริเวณอ่าวไทยใกล้กับจุดที่เรือหลวงสุโขทัยอับปาง ที่ประจวบคีรีขันธ์นะฮะก็มีการดำน้ำไปสี่เที่ยวภารกิจเนี่ยหลักๆคือค้นหาผู้สูญหายแล้วไปสำรวจถอดถอนท่อยิงตอร์ปิโดนะครับเพื่อไปทำลายขีดความสามารถของอาวุธก่อน ผลการปฏิบัตินะครับคือผ่านมาเจ็ดวันอันนี้คือนะวันที่ยี่สิบแปดคือเมื่อวานเนี่ยนะฮะท่านผู้ชมยังไม่พบผู้สูญหายบริเวณพื้นที่ที่สำรวจเพราะว่าลูกเรือของเรือหลวงสุโขทัยเนี่ยยังหาไม่เจออยู่ห้าคน
ค่ะ
นะฮะอยู่ห้ารายก็เลยสันนิษฐานว่าห้ารายเนี่ยอาจจะอยู่ติดกับเรือหรือเปล่านะฮะแต่ว่าเนี่ยเจ็ดวันที่ผ่านมาพยายามเข้าไปทีมดำน้ำเข้าไปสำรวจแล้วก็ถ่ายวิดีโอมาตลอด ก็ยังไม่เจอนะครับท่านผู้ชมฮะ แต่ว่าที่คืบหน้าเนี่ยคือไปถอดแท่นยิงตอร์ปิโดกราบซ้ายนะฮะขึ้นบนเรือโอเชียนแวเลอร์ได้สำเร็จนะครับแต่เจอปัญหาคือภาวะคลื่นลมแรงนะครับความสูงของคลื่นเนี่ยเมตรกว่าเลยฮะประกอบกับมีฝนฟ้าคะนองในพื้นที่ด้วยถือว่าเป็นอุปสรรคใหญ่ต่อการทำงานเลยชุดปฏิบัติการเนี่ยเขาก็ได้ปรับการปฏิบัติในส่วนที่ไม่สามารถทำงานได้ก็ไปทำในวันต่อไปนะครับสำหรับการปฏิบัติการในวันนี้ครับ ยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์ก็คือวันที่แปดเนี่ยนะครับก็จะไปดำน้ำร่วมกันเพื่อค้นหาผู้สูญหายเหมือนเดิมนะฮะสำรวจแล้วก็ถอดท่อยิงตอร์ปิโดกราบขวาเพื่อทำลายขีดความสามารถอีกสี่เที่ยวครับ